แซ่บตาแตกสุนารีราชสีมาใส่บอดี้สูทอันเดอร์คัทหนังสีดำขึ้นเวทีฮายยังต้องหลบให้ระดับตัวแม่โนสนโนแคร์ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูคอนเสิร์ตที่ทำเอาเวทีสามตัวบนคอนเสิร์ตร้องสุดเสียงเถียงสุดซอย วาไรตี้คอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายของสามตัวแม่ตั๊กสิริพรเอี่ยมสุขสุนารีราชสีมาและฮายอาภาพรร้อนระอุไปเลยค่ะเมื่อแม่สุขึ้นปรากฏตัวบนเวทีด้วยชุดบอดี้สูทอันเดอร์คัทหนังสีดำในเพลงนางแมวของหินเหล็กไฟขนาดสองสาวตั๊กสิริพรและฮายอาภาพรต้องยกธงขาวให้กับความเซ็กซี่ของพี่สุงานนี้ให้อาภาพรถึงขนาดที่ว่านำรูปของพี่สุมาลงแบบรัวๆพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่ารูปอาภาเดี๋ยวค่อยดูนะให้ดูตัวแม่เป้งก่อนคิดกันบ้างไหมว่าเขาจะกล้ากันขนาดนี้แต่กูไม่คิดจริงขอกราบขอบพระแคมเจ สุนารีแฮชแท็กสามตัวบนคอนเสิร์ตแฮชแท็กอาภาพรนครสวรรค์แฮชแท็กสุนารีราชสีมาแฮชแท็กตั๊กสิริพร ลงครั้งแรกดูจะไม่พอนะคะฮายอาภาพรขอลงรูปแม่สุอีกครั้ง ครั้งนี้ให้ดูกันแบบอิ่มๆพร้อมกับเขียนแคปชั่นอีกว่าน้องภูมิใจในตัวเจที่สุดโนสนโนแคร์เป็นไงล่ะเอาให้ทุกคนเห็นแล้วผวากันเลยล่ะทุกคนนี่แน่รักเจเรียกได้ว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ผู้ชมได้เต็มอิ่มครบทุกรสเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ